สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 3 มีนาคม 2557 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,331.06 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,333.30 และย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,319.61 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,325.79 อ่อนตัวลงประมาณ 5.27 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกมีการร่วงลงในวันศุกร์ ขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐมีการขยับขึ้น อย่างไรก็ดีราคาทองคำยังปิดตลาดในเดือนกุมภาพันธ์ด้วยการพุ่งขึ้นเป็นรายเดือนครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมของปี 2013 ขณะที่ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากปัญหาการชะลอตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ โดยมีการเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ทั้งนี้ราคาทองคำพุ่งขึ้นเกือบ 7% ในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นการพุ่งขึ้นครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 7 เดือน นอกจากนี้ตัวเลขเศรษฐกิจที่อ่อนแอในฝั่งสหรัฐยังเป็นตัวกระตุ้นให้มีการเข้าซื้อทองคำ ประกอบกับสถานการณ์ความวุ่นวายในยูเครนยังส่งผลให้ราคาทองคำมีการขยับขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ โดยยูเครนเตรียมพร้อมที่จะทำสงครามหลังจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ประกาศว่าเขามีสิทธิ์ที่จะบุกยึดยูเครน ทั้งนี้กองกำลังรัสเซียได้เข้าบุกยึดแคว้นไครเมียของยูเครนแล้ว โดยแคว้นดังกล่าวตั้งอยู่ใกล้คาบสมุทรทะเลดา ซึ่งมีฐานทัพเรือของรัสเซียประจำการอยู่ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR มีการถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 803.704 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 10,204.36 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 21.19 อ่อนตัวลง 0.07 ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดไปณระดับ 109.96 บวกขึ้นมา 0.96 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.3802 บวกขึ้นมา 0.0094 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 79.69 อ่อนตัวลง 0.58 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้ปรับตัวพุ่งขึ้น โดยหุ้นตกและราคาน้ำมันดีดตัวขึ้น ขณะที่สงครามรัสเซียและยูเครนใกล้ปะทุ ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนกดดันตลาดหุ้นเอเชียในเช้านี้ ขณะที่ราคาทองคำและน้ำมันได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย โดยดัชนี MSCI สำหรับตลาดหุ้นเอเชียแปซิฟิกยกเว้นญี่ปุ่นดิ่งลง 1.05% สู่ระดับ 457.97 ดัชนีนิเคอิทรุดลง 2.29% ส่วนดัชนีฮั่งเส็งร่วงลง 1.11% ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินของรัสเซียได้ประกาศว่าเขามีสิทธิ์ที่จะบุกยูเครน ทั้งนี้กองกำลังของรัสเซียได้บุกยึดแคว้นไครเมียของยูเครนแล้ว โดยแคว้นดังกล่าวตั้งอยู่ในคาบสมุทรทะเลดา ขณะที่ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้เผยเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้ 2 ลูกเช้านี้ กระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้เปิดเผยในวันนี้ว่าเกาหลีเหนือได้ยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้ 2 ลูก จากทะเลนอกชายฝั่งตะวันออกของคาบสมุทรเกาหลี หลังจากได้ยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้แบบเดียวในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งนี้สำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้เปิดเผยว่าขีปนาวุธดังกล่าว เดินทางราว 500 กิโลเมตร หลังจากถูกยิงออกจากฐานนอกชายฝั่งตะวันออกของเกาหลีเหนือ อย่างไรก็ตามราคาทองคำยังถูกกดดันจากจีนเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตทรุดต่ำลงในรอบ 8 เดือนในเดือนกุมภาพันธ์ ผลสำรวจภาคการผลิตของจีนชะลอตัวลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 8 เดือนในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งตอกย้ำถึงสัญญาณภาวะชะลอตัวทางด้านเศรษฐกิจ ขณะที่อุปสงค์น้อยลง ทั้งนี้สำนักงานสถิติแห่งชาติเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตของจีน อยู่ณระดับ 50.2 ในเดือนกุมภาพันธ์ ลดลงจากระดับ 50.5 ในเดือนมกราคม ประกอบกับดัชนียอดสั่งซื้อใหม่ร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 8 เดือนที่ระดับ 50.5 ลดลงจากระดับ 50.9 ในเดือนมกราคมเช่นกัน สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,330 1,320 และ 1,310 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,353 1,363 และ 1,373 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาดีดตัวขึ้นโดยได้รับแรงหนุนในช่วงเช้า ทำให้มุมมองระยะกลางยังเป็นบวก เบื้องต้นคาดว่าราคาจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นออกมา แต่หากสามารถยืนเหนือโซนแนวรับระดับ 1,330 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ จะเกิดแรงซื้อให้ราคาดีดตัวขึ้นทดสอบโซนแนวต้านสำคัญ ในโซนระดับ 1,350 ถึง 1,360 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง แนะนำหากราคาอ่อนตัวลง และสามารถยืนเหนือโซนระดับ 1,330 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ อาจเสี่ยงเปิดสถานะซื้อ โดยตั้งจุดตัดขาดทุนหากราคาหลุดโซนระดับ 1,320 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมา สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ